ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมารีวิวผลงาน หวยฮานอยประจำวันที่ 12 นะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนย้อนไปดูกันนะคะเลื่อนย้อนไปดูกันวันที่อันนี้จะเป็นหุ้นนอกนะคะ วันที่ 10 เนาะวันที่ 10 นี้จะมา 2 4 7 3 4 นะคะแล้วก็โอ๊ตฟันให้ 2 ตัวคือ 46 กับ 47 นะคะคือเด้งบนล่างเลยทั้งรูดทั้งเจาะนะคะส่วนวันที่ 11 โอ๊ตจะให้ไปรูด 5 นะคะรูด 5 เมื่อวานไม่ถูกนะคะแต่ว่าหวยของเราถ้าเกิดว่าใครตามนะจะรู้เลยว่าถ้าหลุดก็คือจะ หลุดก็คืออีกไม่กี่วันนะคะจะต้องเข้าก็จะเข้ายาวเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะโอ๊ตก็จะให้ไปที่รูด7นะคะมี 7 2 7 3 7 4 7 5 7 8 7 9 นะคะแล้วก็ผลฮานอยปกติออกมาแล้วนะคะ79 ล่างอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มด้วยนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปลุ้นผลบนไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าจะมา 7 อีกไหมนะคะแต่ยังไงวันนี้เพื่อนๆทุกคนในกลุ่มนะก็ได้ 79 รองท้องไปแล้วด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะเข้ากลุ่ม VIP นะคะแอดไลน์มาได้ที่ CRV 3228 นะคะก็คุยรายละเอียดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าบนมันจะมาอะไรเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะต่อให้บนไม่มาอย่างน้อยเราก็สบายใจละวันนี้นะ79เน้นๆเลยนะคะเสียค่าเข้ากลุ่มรายเดือน200 บาทต่อ1ท่านนะคะ ผลมาแล้วนะคะผลมาแล้วผลมา650บนนะคะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าวันนี้เรารอดนะคะขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ